เอางั้นแหละ
แล้วก็อันนั้นโทรไปยัง
ไปแล้ว
โอ้ตัวเมียนี่น่ะ
เดี๋ยววัน4 เดือน5 เดือนได้แล้ว
มันก็ไม่พูดถึงที่มาอยู่กับเราอ่ะได้2 เดือนกว่าแล้วหนูดูเนี่ย
อ๋อได้แล้วลูก
2 เดือนจะ3 เดือนแล้ว
แล้วเดินได้ไหมเนี่ย
ไม่ได้เลยต้องเป็นแบบเหมือน
ต้องเอาผ้ารัดแล้วก็
ผมบอกว่าให้เอาไม้เนี่ยดามให้มันตรงๆมันจะไม่ได้เอียงดามขาด้วยดามตัว
ให้กายภาพเงี้ยเหรอ
โอ้แล้วเมื่อเช้าว่าโคตรสงสารเลยอ่ะ
มันด้วย
อืมมีชื่อยังลูก ตั้งชื่อยังคะ
ที่เรียกเขาชะนีน้อย
ชะนีน้อย
เพราะมันเหมือนชะนีไงก็เลยเรียกชะนีน้อยแต่ว่าที่
เอ๊ะ นั่นเขาก็พยายามจะเดินนะ
เรียกดำเนินตอนนี้
แปลว่า
เขาพยายามอะค่ะกุ้ง กุ้งเอาไปเด็กเนี่ยพี่ไม่เอาที่บ้านไม่มีใครกิน ดูดิเนี่ย คนเนี้ย ไม่รู้ว่าเขาจะกินได้
โอ้แต่ถ้าเขามีรถเข็นน่ะเขาก็อาจจะได้
ใช่
หลับแล้ว
เหรอ
<laughs> เอาขาเสียบ
อ๋อเอออย่างนี้ก็ดีนะ
อ่า
อ่าให้พี่ก็ทำ
จะเป็นขดๆเลยอ่ะ
พี่ก็ทำเพจของเขาอยู่ไง
อ๋อเธอชอบไหมนะเธอ
เฮ้ยสบายจริงเลย
<laughs> นี่ก็เอาเชือกเผื่อมา
อ๋อเผื่อว่าเอาต่ำลงอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
เผื่อรัดตัว
อุ้ย
อ๋อ
รัด
อ๋
<laughs> ไม่ให้ออกเงี้ย
อ
แล้วเผื่อว่า รัดขาไว้กับเก้าอี้หรืออะไรเพราะเดี๋ยวมันล้มเงี้ยค่ะถ้าเขาดิ้นนะ
อืม ค่ะ
แล้วคอต้องเอาออกมาตรงข้างหน้าป่ะแม่เนี่ย
อ่า
ไม่คอเขาอยู่ท่านี้
<laughs>
คออยู่ท่านี้
นี่ก็ต้องเอาหมอนไอ้นั้นมา
เนี่ยหมอนนี่ไง
เอออย่างนี้ก็ได้นี่ไงจะได้ฝึกให้มันตรง
นี่
ๆสงสารมันอ่ะ
ให้หาง
ทำ
ก็เดี๋ยวเราก็ปล่อยเชือกลงไปให้ขาเขาลงไปกับพื้นได้
โอ้นี่ไงว่ามันก็ดัดตัวมันเนาะ
ค่ะ
ถ้ามัดเปสูงขึ้นแล้วก็ตัวดามกับอันนี้ได้ไหมคะ
มัดเปสูงแล้วเอาตัวมาติดกันเนี่ยเหรอ
แบบ แล้ว
มันคงแบบอะไร
แบบดัดตัวเขาบางชั่วโมงเงี้ยป่ะคะ
ก็ต้องผับเปลี่ยนไป
แม่มาดูขามันหน่อยดีค่ะข้างหลังมันเป็น
นั่นมันก็พยายามจะดึงขาขึ้น
ขาเขาจะไม่เท่ากัน
แต่นี่มันก็เริ่มตัวตรงป่ะคะ
พี่ก็บอกมาแล้วพี่ว่าใครมาว่าพี่ก็ไม่ได้คิด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ทีแรกนึกว่าเข็นรถขายกูไอ้ถุงเชียร์กูบอกไม่ใช่
โดนห้อยแล้ว
เก่งจริง
หนีไม่ได้แล้ว
ได้
กินวันละมื้อไหม
สองมื้อเลยเช้าเย็นเพราะว่ามียากันนี่ด้วย
สองเช้าเย็น หน้านี่ยาวนะเดี๋ยวนี้ ตัวก็เริ่มคับแล้วเนาะ
ตัวอ้วนขึ้น
ไอ้คนป้อนก็เริ่มผอม ไอ้หมาเริ่มอ้วนขึ้น แหมมีขู่ด้วยนะเดี๋ยวนี้ ดูหน้าตาโอ้ย อ๋อเดี๋ยวนี้ไม่ชอบเหรอไอ้นวลอ่ะ โอ้โหร้ายเนี่ยร้ายเนี่ยเป็นผู้หญิงอารมณ์ร้ายเลยอ่ะ โอ้ยอันนี้ โอ้ยโอ้ยโอ้ยตายตาย หน้าเหมือนหมีเลยเวลาโกรธ
ตายแล้วใครก็เลี้ยงมาได้ขนาดนี้มาเป็นแบบนี้ได้ไงเนี่ย
<laughs> แสบจริงเลย
อ่า
แต่ตัวเริ่มคับแล้วน่ะ
ตอนนั้นแบบหลวมใส่ไม่ได้จำได้ว่า
<laughs> หลวม ใช่ค่ะ เห็นนี้แหละ
ตอนนี้อ่ะตัวครับแล้วดูหางดิตูดโดเลยปล่อยเลยเดียวหนึ่งให้ไปเดินอยู่นู่นข้างบ้าน
เริ่มเอาแต่ใจ
ดูตูดดิดู
ปามที่อันนี้ปามบวม
ปากบวมนี่ตกทั้งวันทั้งวี่
เอาล้มแล้วโดนพื้น
ตกไงแล้วเดินเดินแล้วก็หน้าน็อกหน้าน็อก
อ๋อ
จำได้เอาใครทำใครทำ
ต้องเอาตะกร้อใส่ปากไหม
ใครทำดูดิ
มันจะหายใจออกไหม
บวมตุยเลยอ่ะ
โอ้คางเคืองก็ถลอก
เนี่ย
แล้ว
งี้ต้องเอาตะกร้อมาใส่ปาก
เปียกไง
อืมเนาะ
เวลาหลบนะ
ใช่ คือแต่ก็ใส่ปากใส่ปากใส่ปาก เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วดูปากบวมตุยเลยอ่ะ
โอ
โหแม่คุ้ณ หายจากตรงนู้น ที่เขาเดินวนเนี่ย คือว่าระบบประสาทเขาเสียหายเนี่ยปากบวมน่าเกลียดจริงๆถ้าแบบเสียหายถาวรก็ไม่ได้แต่ถ้าเป็นแค่อักเสบก็อาจจะดีขึ้นเมื่อกี้คุยกับหมอระบบประสาท
อืม ค่ะ มันโดนหนีบไปฝั่งนึงอะ
มันยังไงเนี่ยยังไงเนี่ยปากบวมตุ๋ยนั่นน่ะเห่าพี่เดียก็ตีเอาละมั้งน่ะ
เดินไปไหนเสียใจโดนว่า
ออกข้างนอกนู่น
คุณนายค่ะคุณนาย
กุ้งตามสบายเข้ามาเลยไม่มีใครอยู่
จ้า คุณนายคะ อันนั้นนั่นนั่นนั่น
ลูกบอลปุ๊กปิ๊กไปไหนวะอ๋อนู่น
ฉันนี่เดินมาเหยียบดิฉันละค่ะ ดูดู โอ้ย เสียงดี